สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ผมก็ออกกำลังกายแล้วผมก็ อ่า เฮ็ด cardio แล้วเนาะ ก็เลยสิอยากเว้านำพี่น้องอีกคือเก่านั่นล่ะ มื้อวานนี้เว้าไปเรื่องนึงละเนาะ มื้อนี้เนี่ยมันมีพอดีมื้อวานนี่มันก็มีอิหยังก็อัน จากรัฐบาลอีกแล้วละออกมาเนาะเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเด้ออ่านี่เป็นเป็นอ่าคำเว้าที่เขา quote มาเนาะอ่านจากเฟซ เฟซบุ๊ก นะคะของนายชาญกฤษ เดชวิทักษ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีปฏิบัติงานกระทรวงการคลัง สิบเมษายนสองห้าหกสามนะคะเขาเขาบอกว่าผู้ที่โพสต์หมิ่นรัฐบาลมีความผิดตามมาตราหนึ่งสามหกมีโทษขั้นสูงจำคุกหนึ่งปีหรือปรับ สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และแม้ว่าผู้โพสต์จะลบข้อความไปแล้วแต่ทางกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมวงเล็บ ดี เอส ไอ ดี อี เอส สามารถดึงข้อมูลที่ลบไปแล้วกลับมาได้ อันนี้เป็น อ่าน่าจะเป็นคำประกาศจากรัฐบาลเมื่อวานนี้เนาะวันที่สิบเมษายนแม่นบอกว่าถ้าผู้ใดโพสต์หมิ่นรัฐบาลเนี่ย ผิดมาตราหนึ่งสามหก สิจับนะคะ ที่นี่เนี่ย คำว่าอ่าอันนี้เป็นอาญาแม่นบ่มันก็มีทนายท่านหนึ่งเนาะเราชื่อว่า อ่า เกิดผลแก้วเกิดแม่นบ่ แล้วเขียนไว้ว่า เราเราเราเป็นติดแฮชแท็กว่ารัฐบาลห่วยแตกนะคะ อ่ากฎหมายอาญาต้องบังคับใช้อย่างเคร่งครัดต้องตีความตามตัวอักษรอย่างเคร่งครัดและโทษ ที่จะลงแก่ผู้กระทำผิดนั้นต้องเป็นโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมายดังที่บัญญัติไว้ในมาตรามาตราสองเมื่อประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามหกเป็นความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานก็มีความหมายชัดเจนในตัวว่าต้องหมายถึงดูหมิ่นตัวบุคคล นะคะส่วนคำว่ารัฐบาลวงเล็บอ่าโคดรัฐบาลนะคะพจนานุกรมไทยฉบับราชราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่า รัฐบาล คือองค์กรปกครองประเทศคณะบุคคลที่ใช้อำนาจบริหารในการปกครองประเทศดังนั้นถ้ามีคนด่าหรือหมิ่นรัฐบาลต้องมีกฎหมายบัญญัติไว้ชัดแจ้ง เมื่อยังไม่มีบทบัญญัติใดในประมวลกฎหมายอาญาบัญญัติว่าการด่าตำหนิหรือดูหมิ่นการทำงานของรัฐบาลเป็นความผิดแล้วก็แฮชแท็กการกระทำผิดดังกล่าวย่อมไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสอง จะนำมา มาตราหนึ่งสามหกซึ่งเป็นความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานมาปรับใช้ย่อมไม่ได้และถ้าผมด่ารัฐบาลว่าห่วยแตกผมก็มั่นใจว่าผมไม่ผิดแล้วก็แฮชแท็กและไม่ลบโพสต์นี้ด้วยท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลากู้ข้อมูลนะคะอันนี้เป็นข้อความของทนายเอ่อ ท่านนี้นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยถ้าสมมติว่ารัฐบาลเว้าแบบนี้เนาะมาตราหนึ่งสามหกอ่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามหกอ่าอ่ากฎหมายอ่ามาตราหมิ่นประมาทเนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นมาตราเดียวกันกับที่ทนายแล้วก็พิณทองคือดิฉันเองเนี่ย นำไปใส่ในการยื่นฟ้องร้องมติชนแล้วก็คุณเพ็ญศรีเด้อ แล้วที่สำคัญก็คือว่า ศาลชั้นต้นศาลจังหวัดขอนแก่นเนี่ยไม่รับฟ้อง ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาไม่ได้เจาะจง เขาไม่ได้เจาะจงว่าใครเขาใช้คำว่าคนอีสานซึ่งเป็นภาพรวม จึงไม่สามารถเอาความผิดได้ เห็นบ่ว่ามันย้อนแย้ง พอรัฐบาลสิใช้กฎหมายที่มาจัดการประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์ที่ด่ารัฐบาล สิใช้มาตรานี่แหละหนึ่งสามหกประมวลประมวลกฎหมายอาญา มาเอาผิด แต่ในขณะที่ประชาชน ตัวเล็กตัวน้อยคนเล็กคนน้อยคือประชาชนจังเฮาเนี่ย ถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม จากบริษัทจากบุคคล แต่เขาใช้คำว่าคนอีสาน ศาลก็บ่รับฟ้องบอกว่าเขาบ่ได้ระบุเฉพาะเจาะจง คือเอาติถ้าสมมุติว่าเจ้าใช้มาตราหนึ่งสามหกในการจัดการประชาชนได้ ข่อยก็สิข่อยกับทนายก็สิข่อยก็สิคุยกับทนายเลยว่าถ้าจั่งซั้นคือเฮาเอามาตรฐานนี้เลย ในการไปจัดการมติชนกับเพ็ญศรีเผ่าเหลืองทอง นะคะ อันนี้ซอยกันจำเด้อ ซอยกันจำซอยกัน ออกมาส่งเสียงถ้าสมมุติว่ารัฐใช้มาตรานี้มาจัดการกับประชาชนในกรณีในกรณีวิพากษ์วิจารณ์ดูหมิ่น วิพากษ์วิจารณ์หรือด่ารัฐบาลแล้วรัฐบาลที่ใช้มาตรานี้มาจัดการประชาชนเนี่ย ก็นั่นก็ให้หมายหมายถึงว่ามาตรฐานนี้พิณทองก็สามารถที่สิอ้างถึงได้ เพื่อที่สิบอกว่าเอ้ารัฐบาลก็ยังใช้มาตรานี้ในการจัดการประชาชนประชาชนว่ารัฐบาลคำว่ารัฐบาลมันบ่ได้เจาะจงว่าเป็นไผนี่ ตั้งเท่าใดคนในคณะรัฐบาล แม่นบ่เขาบ่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงนี่ คันเจ้ายังสิเอาผิดเขาได้นั่นหมายถึงว่าเพ็ญศรีกับมติชนก็มีความผิดในฐานะที่ดูหมิ่นคนอีสาน สิเป็นอื่นไปบ่ได้เลย นะคะอันนี้ซอยกันเด้อพี่น้องซอยกันเลยบ่ว่าถ้าเจ้าสิอยู่ไสก็ซ่างใน พื้นที่โลกใบนี้นะ ให้ซอยกันจำว่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลสิใช้กับประชาชน ถ้าเจ้าใช้มาตรฐานนี้ข่อยก็สิขอใช้มาตรฐานนี้ในการไปเอาผิดมติชนกับเพ็ญศรีคือกัน นะคะอันนี้มื้อนี้อันนี้คือแบบอ่านแล้วกับ ปะโธ่บัดบัดเจ้าของสิใช้กับประชาชนนี่เอามาตรานี้มาอ้างแล้วบอกว่าใช้ได้แต่ในขณะที่เฮาเนี่ยเป็นคนที่อยากไปฟ้องร้องเพราะว่าเฮาถูกดูหมิ่นเหยียดหยามแล้วเฮาถูกเฮามีความรู้สึกว่าเขาเฮาถูกว่าโดยตรงเนี่ย เฮาไปยื่นเรื่องต่อศาลศาลบอกว่าเอาผิดบ่ได้เพราะว่าเขาบ่ได้เฉพาะเจาะจงเพราะว่าเขาบ่ได้ระบุ เนาะ ซึ่งมันมีความน่าเกลียดในระบบยุติธรรมอ่ะ ความแบบบ่เท่าเทียมความแบบเลือกปฏิบัติอย่างเห็นได้ชัดเจนมาก นะคะอันนี้ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ